ทางมันโหดนะ โหดจริง
เพิ่งปิดวันนี้เลยเหรอ
เออวันนี้เลยอ่ะ
ไม่มีเลยเหรอน้ำอ่ะ
โหน้ำมันเขียวแล้วอ่ะ เขียวแล้วนะครับ
ทุลักทุเลเต้นกะกะกะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ ขณะนี้เป็นเวลาเก้าโมงครึ่ง เรายังอยู่กันที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เนื่องจากเราอยู่บ้านเกิดนะคะ เราจะมาเว้าอีสานกันค่ะ มื้อนี้นะคะเฮาสิไปไสกัน เฮาสิไปไส บ่ บ่ บ่บอกนะคะว่าเราจะไปไสเด้อค่ะ เดี๋ยวสิไปไสฝากติดตามกันแนมเด้อนะคะ นำเด้อ <laughs> เป็นอีสานลิ้นแข็งค่ะ เดี๋ยวเฮาสิไปไสติดตามนั่นเด้อค่ะไปกันเลยค่ะ
สองคนครับ
ค่ะสองพันหนึ่งร้อยสิบบาทค่ะ
เอาสิแบบนึงนะครับ
คนสี่สิบบาทค่ารถสามสิบบาท
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สามสิบบาทนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เราก็ได้บัตรเข้าผาแต้มมาแล้วค่ะ ค่าคนคนละสี่สิบบาท แล้วก็ค่ารถคันละสามสิบบาท นี่เรามาสองคนก็แปดสิบ แล้วก็ค่ารถอีกสามสิบเป็นร้อยสิบบาทค่ะ ตอนนี้เราก็ฮอดผาแต้มกันแล้วนะคะ จะมาติดต่อไป ตรงผาโสกนะคะ ต้องมาติดต่อตรงผาแต้มก่อน วันนี้เป็นวันจันทร์นะ ก็มีคนเที่ยวเนาะวันจันทร์ อ่ะ เดี๋ยวเราต้องไปติดต่อหม้องใดนี่ ตรงไหน
จะไปไอ้
เป็น
ปิด
มัน
ปิดวันนี้เลย
ใช่
โอ้ อ้าวปิดเหรอ
จะไปกลับหรือว่าไป
ไปกลับ
ไปกลับลองไปสอบถามที่ทำการ
อยู่ตรงไหน
ห่างจากไปประมาณสองกิโลเมตรนะครับ
อ๋อ
ฝั่งซ้ายมือขาออก จะให้เข้าเพราะว่าปิดวันนี้วันสุดท้าย
เพิ่งปิด
เพราะว่าน้ำมันหมดแล้วนะครับ
ตรงแอ่งไม่มีน้ำเลยเหรอ
ครับน้ำแค่ใดขึ้นอันนี้ครับขึ้นลงไปแพ
แล้วถ้าไอ้ตรงผาชนะได ต้องลงทะเบียนอ๋อ
ไม่ไม่ต้องลงทะเบียนแต่ว่าให้ขึ้นลง
อ๋อสี่
ตามตาราง
อ๋อสี่โมงครึ่งยังทันอยู่
ช่วงเช้าตีสี่ครึ่ง
โอเคครับพี่ขอบคุณครับ ไป
ขอบคุณค่ะ <laughs> น้ำหมด เพิ่งปิดวันนี้เลยเหรอ
เออวันนี้เลยอ่ะ
ไม่มีเลยเหรอน้ำอ่ะ
สักหน่อยได้ไหม
เออสักหน่อยได้ไหม โอเคว่าหันเข้าไปติดต่อตรงนั้น เขาบอกให้มาตรงที่ทำการนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทำการของ ผาแต้มนะ
เข้าไปคุย ถ้าจะไป ผาชนะไดไม่ต้องลงทะเบียนหรือว่าไง พอดีเมื่อกี้ผมเข้าไปข้างในเขาบอกให้เรามาถามตรงนี้ว่าจะให้เข้ามาไอตัวผาโสกอะครับตอนนี้ปิดแล้วอะก็คือว่ากะจะขึ้นไปสักพักหนึ่งแล้วก็จะไปค้างคืนที่ผาชะนะไดอะครับวันนี้
ถ้าไปสักพักหนึ่งต้องมาทันช่วงรถจะจะขึ้นอีก
หกโมงครึ่งใช่ไหมครับ
รถจะขึ้นอีกรอบหนึ่งไม่ใช่ค่ะบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงครึ่งนะคะขึ้นผาชะนะได
อ๋อก็คือต้องก่อนสามโมงครึ่งจะจะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วเพราะเพราะว่าสามโมงหลังจากนั้นเขาก็จะปล่อยรถลงมาที่ขึ้นไปรอบเช้าใช่ไหมคะ
อ๋อ ครับครับ ทันอยู่ครับเพราะว่าจะไปถ่ายรูปแป๊บนึงได้
ทันค่ะได้ค่ะก็ถ้าผาโสกก็น้องลงทะเบียนที่นู่นเลยค่ะ
ครับ อ๋อแต่ว่าวันนี้ก็มีคนขึ้นไปอยู่ใช่ไหมครับ
มีคณะหนึ่ง
ค่ะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะเพราะว่ามัน
อ๋อวันสุดท้ายพอดีเลย
มันต้อง เออต้องอัปเดตบัตร ต้องอัปเดตบัตรโทร
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่บ้านของชาวบ้านที่จะพาเราไปผาโสกกันนะคะ แต่ว่าที่นี่เขาบอกว่าข้างบนนะมันจะบ่มีน้ำนะมื้อนี้เขาเปิดเป็นมื้อสุดท้าย เรากำลังชั่งใจอยู่ว่าเราสิขึ้นไปดีบ่ ถ้าบ่มีน้ำก็จักสิขึ้นไปเฮ็ดหยังเว้ย น้ำ
อืม ออกจากนี่สี่สิบนาทีนะ
โอ้สี่สิบนาทีแล้วเหรอ เราจะไม่ทันนะดิ
เออ
สวัสดีค่ะ
ผมกลัวไปผมกลัวไปผาชะนะไดไม่ทันเพราะผมตั้งใจจะไปค้างที่นู่นไง
โอ้อย่างนั้นสบาย ถ้าถ้าเราไปเก็บภาพแป๊บเดียวไม่เกินสองชั่วโมงครับ ทางมันโหดนะ
โหดจริง คือทุกคนนะมาก็ต้องมาทางนี้หมดถูกไหม
ไม่ใช่ครับมันจะมีสองทางอีกทางหนึ่งทางเดิน
อ๋อที่พี่บอก
ใช่ครับทางเดินเสียค่านายพรานห้าร้อยนะ
ห้าร้อย ต่อคนเหรอครับ
คนเขาจ้างนายพรานคนเดียวก็พอห้าร้อย
อ๋อก็คือถ้าทีมมาหลายๆคนไปจ้าง
ใช่ครับแต่ถ้าเกิดว่าแบกสัมภาระเยอะเนี่ยก็มีค่าลูกหาบลูกหาบคนละสามร้อย
ฮะ อ๋อ
ครับ
เอารถยนต์เข้าได้พี่ทางเนี้ย
ก็ปกติเอาอีแตนเข้าเนี่ยครับ
อ๋อ
ก็เอาอีแตนเข้า ถ้าเกิดลูกค้ามาเยอะนะ จะเอาอีแตนเข้ากับกระบะเข้า
อ๋อ
กระบะคนในพื้นที่ครับแต่เห็นป้ายไหมมาส่วนใหญ่มันเมื่อกี้มันจะเขียนว่าห้ามนำรถยนต์ เข้า
อืม แล้วนี่ไอ้ทางนี้มันมีเจ้าของไหม
มัน
พื้นที่แถวนี้
อุทยานครับ
ของอุทยานแล้วใช่ไหมครับ
เนี่ยป่าอันนี้เป็นป่าดงดิบนะ อันนี้ไม่ใช่ป่าอันนี้ป่าดงดิบไม่ใช่เต็งรังจอดไหน จอดนี่เหรอ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาฮอดผาโสกกันแล้วนะคะ แต่ว่า เพิ่งจอดรถกำลังเดินทางเข้าไปค่ะ มันต้องเดินเท้าเข้าไปอีก จะมีคนนำทางพาเราขับมอไซค์มา แล้วก็ เขาก็จะพาเราย่างเข้าไปตรง ที่เขาแบบฮิตถ่ายรูปที่เขาเรียกเอิ้นว่าอ่างจากุซซี่นะคะ นี่คนพานำทางนะคะ ทางค่อนข้างโหดนะคะ ตอนที่นั่งมอไซค์เข้ามา
แต่วันนี้คือมีมันมีที่แบบหมายถึงว่าเขากางเต็นท์ได้ไหมพี่บนเนี้ยไม่ให้เขาไม่ให้กางใช่ไหม
ก็ยังกางได้ครับ
อืมมีคนมาก่อไฟด้วย โอ้ย น้ำมันลึกไหมพี่ โอ้น้ำมันเขียวแล้วอะ
ไม่รู้ครับ มันเขียวแล้วนะครับ น้ำเริ่ม
ปกติถ้าน้ำมันเยอะมันจะขึ้นถึงข้างบนนี้เหรอพี่
ใช่ครับขึ้นถึงขอบนู้นแล้วครับ
ถึงขอบครับ
มาเต็มที่ที่ขอบแค่ขอบขอบไหล
อ๋อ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 
เต็มที่แค่ขอบไหลครับ
อ๋องั้นน้ำก็แค่เท่าเดิมนี่แหละแต่แค่มันน้ำมันจะใสกว่านี้
ใช่ครับ เห็นเห็นรอบน้ำเห็นเห็นเห็นรอยน้ำไหมครับสีขาวนั่นแหละมันจะเสมอกับไอรอยนู่น
ครับ
มันจะใส
อ๋อ โอเคแต่แค่มันใสเฉยๆเพราะมันเปลี่ยนตลอดใช่ไหม
มันจะใส ใช่ครับ แต่ตรงนี้มันไม่น่าลงแล้ว
ค่ะ ตอนนี้เราก็ เอ้ยบ่แม่น เอาใหม่ ตอนนี้เรากำลังจะกลับออกจากผาโสกนะคะ คุ้มมากๆเลย คุ้มแรงคุ้มแรง เสียค่ารถเข้ามานะคะ กับไกด์คนละสามร้อย คุ้มแรงงาม แต่ว่าน้ำมันบ่ไหลเพราะว่ามันหมดหน้าฝนแล้ว คันมาหน้าฝนน่ะก็สิงามกว่านี้ มันสิมีน้ำไหลลงจากผาจ้ะ แต่ก็งาม งามคือกัน มีโอกาสก็อยากสิมาตอนน้ำไหลอีกเทื่อหนึ่ง โอเค เราก็กำลังจะกลับ บ๊ายบายผาโสก เดี๋ยวเราจะไปค้างคืนกันอยู่ไส ฝากติดตามนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ออกจากผาโสกกันแล้วนะคะเราจะมุ่งหน้าไปผาชะนะได ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงห้าสิบแต่ผาชะนะไดเขาขึ้นลงเป็นเวลานะคะ ก็คือเวลาขึ้นรอบสุดท้ายจะเป็นบ่ายสามโมงครึ่งตอนนี้เราจะมาลุ้นกันว่าเราจะไปทันบ่น่าจะฮอดประมาณบ่ายสามโมงประมาณบ่ายสามโมงสี่สิบประมาณเนี่ยค่ะ ถ้าบ่ทันเวลานี่เขาจะให้เราขึ้นบ่ส่วนบัตรผ่านทางนี่เราจ่ายค่าบัตรผ่านทางจากผาแต้มแล้ว ตอนที่เราไปติดต่อที่จะขึ้นไปผาโสกนะคะ ขอใบอนุญาตขึ้นผาโสกเราก็เสียไปแล้ว รอบนั้นก็คือใส่ได้หมดทุกหม่องเลยผาแต้มน้ำตกสร้อยสวรรค์แล้วก็ผาชะนะไดนะคะ เสียรอบเดียวขึ้นได้สามทีมาลุ้นกันค่ะ ว่าเราจะไปทันบ่แล้วถ้าบ่ทันเขาจะให้เราขึ้นบ่ฝากติดตามนำเด้อค่ะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ ผ่านทางนะคะหมาไม่ยอมถอยหมาไม่ยอมไป
ครับ
นี่ไง
ครับผม อันนี้ครับผมไป
วันนี้วันที่สามสิบ
ใช่
ครับ
ได้ค่ะ
นี่เลยครับ
เย
เอ๊ทันด้วย
้ ทันทันบ่ายสามโมงหกนาทีเองอะ
ไม่ไอ้ จี พี เอส มันบอกว่าจะเกินเพราะว่ามันนับจนถึงข้างบนผาเลยไง
อ่ะเหรอ
แต่ว่าทางขึ้นมันอยู่ตรงนี้เออก็ถือว่าโชคดีไปเนี่ยทางที่เขาทำใหม่
เย่ตอนนี้นะคะเราก็หอดผาชะนะไดแล้วนะคะ
นะครับ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงถึง
อ่า
เราก็ถึงทางผ่านที่เก็บบัตร คือเราจะผ่านไปได้ก็มองนี้เนาะ
ใช่
เย่เย่เย่ทันเวลา ดีใจอะ
นนสวยฟ้าสวย ชัดไว้นะกล้อง
ถนนสวยมาก
อ้าวแล้วไอ้คันนี้มาไงเนี่ย
เอา
เขาไม่ลงไม่ใช่เลย
อะไรอะ
อ้าว
ค่ะ ตอนนี้เราก็ฮอดแล้วนะคะผาชะนะไดนะคะ
นักท่องเที่ยวที่มาใหม่นะครับ ติดต่อเจ้าหน้าที่ด้านบนอาคารศูนย์บริการก่อนนะครับ เพื่อลงทะเบียนเข้าค้างแรมนะครับ
เขาบอกว่าให้ไปติดต่อก่อนนะคะ ต้องไปติดต่อลงทะเบียนการเข้ามาพักก่อน แล้วก็อย่าเราต้องไปเช่าเต็นท์นะคะ เช่าเต็นท์กับทาง ทางผา
ถ้าจะเช่าเต็นท์ครับเท่าไหร่ครับ
เช่าเต็นท์
เตาแก๊สไม่ได้
เช่าเช่าเต็นท์อยู่ที่ ร้อย
สองมีสองร้อยมีร้อยแปดสิบมีร้อยห้าสิบเต็นท์กลางใหญ่
อ๋อนอนสองคนนะ นอนสองคนอันเล็ก
นอนสองคนก็อันเล็ก
อ่ะอันเล็กก็ได้ เต็นท์มันมีเต็นท์มีอะไรบ้างครับที่ต้องใช้
ผ้าห่ม
เต็นท์ผ้าห่ม
ที่ปูเขาเอิ้นหยังอะยังปู
แผ่นปู
ปูนอน ผ้าห่มมีแล้วจ้ะหมอนมีแล้ว
อันนี้ยี่สิบบาทครับ
สองสองคนต้องปูจักแผ่น
สองคนสองแผ่น
อ่าสองแผ่น มีใจเลยบ่จ้ะ
ครับผม
จักบาทจ้ะ
ร้อยห้าสิบร้อยเก้าสิบเรียนถ่ายวิดีโอครับเอาไปเห็นเมื่อไหร่
อ๋อ เฮ็ดอันช่องจ้ะถ่ายได้บ่
ช่องยัง
YouTube
YouTube
ตั้งทำอะไร
รอลงทะเบียน
คุยสายแบบนี้เหรอ
รอลงทะเบียน ลืมลืม
บ่กล้าบ่กล้าเฮ็ดหยังเกินเลยบ่กล้าเฮ็ดหยังผิดพลาดตัวนี่แนวนี้เขาเห็นเบิดแล้วแนวนี้
เออถ่ายถ่ายนี่ถ่ายนี่
ผมบอก
มันถามว่าถ่ายหยังมันวะ ค่ะเฮาก็เฮ็ดการเช่าเต็นท์เรียบร้อยนะคะ จะมีการลงทะเบียนแล้วก็เช่านี่เฮาเช่าขนาดเล็กมา เพราะว่าเฮานอนสองคน ในอันนี้เขาจะบ่มีของขายเนาะก็จะมีแต่แบบ กาแฟ มาม่าขนมนิดหน่อยขายนะคะเฮาก็สิเลยได้กินเป็นมาม่าเพราะว่าเฮาบ่ได้แวะซื้อหยังเลยเฮาฟ้าวมาแฮง น้ำแข็งน้ำโค้งน้ำแข็งเตรียมกระติกมาเรียบร้อยบ่ได้ซื้อนะคะ กับคงกับข้าวบ่ได้ซื้อนะคะ มีแค่มาม่าเท่านั้นค่ะ แล้วก็เฮามีต้มไข่มานิดหน่อย นึกว่าข้างบนสิมีของขาย บ่มีเลยค่ะมีแต่เดิน บ่เคยมานึกว่าสิมีของขาย บ่มีสับ นะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาหม้องกางเต็นท์ก่อนเราจะไปกางไสกัน เราก็สิ ขึ้นรถไป หาหม้องกาง
นี่ตรงนี้เหรอเนี่ย รอยเหมือนใครมากางไว้ ตรงนี้ไหม
ก็ได้นะ
ตรงนี้ไหม
อ๋อ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาฮอดหม้องที่เราเลือกที่จะกางเต็นท์แล้วนะคะ ตรงนี้ มีรอยเดิม มีร่องรอยนะคะ การก่อฟงก่อไฟ เดี๋ยวเราจะมากางกันเลย เราจะกางไหนมันเอาออกมาแล้วมันก็กางได้เลยแม่นบ่เราจะลองมันนะคะว่า เฮ็ดยากบ่ โอ๊ะ โอ๊ย เฮ็ดจั่งใดบัด ปลดใส่ปลดใส่
ปวดแน่
ปลดหม้องใด ดึงออกบ่
อ่า
อู้ มหัศจรรย์ค่ะก้นกลางบ่เป็นกับกลางเป็นอะไรจั่งซี้ค่ะเต็นท์ของเราค่ะ แค่นี้ละค่ะ <laughs> ว่าจับปิวด้วยค่ะ มาติละเอามาโอ้ยโอ้ยโอ้ย นอนไหนบ่สองคนได้ ขายาว ก็นอนโคตรๆเอา ต้องเขาไปนอนเลยภาษามันสิปิว
เอาหินทับมุมในไว้ดิสี่อัน
เอามาทับติล่ะ จับอยู่นี่ปิวแท้ละนี่อยู่นี่ก็มี อย่าใส่เกิบเข้าไป
ฮะ
รองเท้าเหยียบแล้วเหยียบแล้ว เหยียบแล้ว
อู้อู้
เสร็จแล้วค่ะกางการเต้นของเราทุรักทุเลเต้นกะกะกะ แทนนี่ของกินของเรา กะได้น้ำแข็งมาแล้วนะคะอ่ำไปขอผู้บ่าวเต้นข้างๆให้ค่ะเต้นพู
นู่น
นพูน แลนไปขอให้ใจดีแฮงบอกว่าหยิบอร่อยบ่ถือว่า
รอตายแล้ววันนี้
หลอดตายค่ะ แล้วก็มีมาม่าแล้วก็มี
ใครจะมาก็ต้องหาของ
ไข่ต้มไข่ต้มข้าวต้มมาแล้วก็ขนมค่ะดีนะที่เขามีไข่ต้มแล้วก็มีแคบหมู สำหรับคนที่อยากสิมา กางเต็นท์บน ผาชะนะไดนะคะ ถึงสิมาเซาเต็นท์อยู่ข้างบนแต่ของกินบ่มีค่ะมีแต่มาม่าโอเค มากินกันนะ มากินกัน
เสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปเดิน
ค่ะตอนนี้เรากิน ข้าวเย็นเสร็จแล้วนะคะ <gasps> ลืมแล้ว <coughs> ค่ะคณะนี้นะคะเฮาก็กินข้าวแลงแล้วนะคะแล้วเฮาก็จะพา ไปย่างชมบรรยากาศโดยรอบนะคะ เดี๋ยวเฮาสิลองย่างไปตรงผาเบิงไปแซมเปิลเบิงว่า มื้ออื่นเฮาต้องไปหม้องใดตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ กำลังลองย่างไปเบิงบ่ฮู้ว่าสิไปทางใดนี่ก็ย่างข้ามทางไปไป
Like the cool blue light. Like the cool blue light. Like the cool
ค่ะเฮาก็ย่างมาฮอด ตรงหน้าผานะคะผาชะนะไดใช้เวลาย่างประมาณสิบกว่านาทีค่ะจากที่เฮากางเต็นท์อยู่นะคะ ย่างมาฮอดหน้าผาก็ประมาณสิบกว่านาที
สวยเนาะตอนเช้าน่าจะสวย
ก็ถือว่า เมื่อยพอสมควรค่ะเพราะว่าไกล <laughs> เพราะว่านี้เขาบอกห้ามกางเต็นท์นะคะจุดนี้บริเวณนี้ห้ามกางเต็นท์พอดีเฮาพ้อเพิ่นกางเต็นท์อยู่ข้างเฮานะคะเฮาย่างมาเฮาหลงทางเฮาสิเพิ่นพาเมือนะคะเพราะว่าเฮาเมือบ่ถึกแล้วตอนนี้มืดนำ ตาย้านแรง มันมืดแล้วอ่ะมันหกโมงอะเนาะ
อืม
เอาลมแรงไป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 กลับเต็นท์กลับเต็นท์กลับเต็นท์ ค่ะ ตอนนี้เฮากำลังย่างลงจากหน้าผาชะนะไดนะคะ ว่างหันนี้เฮาลัดป่าฝ่าดงไปนะคะ คิดว่าเฮาสิกลับมาบ่ได้แล้ว เพราะว่ามันมืดแรง พอดีพ้อผู้เพิ่นกางเต็นท์อยู่ข้างข้างก็เลยให้เพิ่นพา ท่าแล้วพาเฮากลับมานะคะ นี่ เนี่ยค่ะ เพิ่นปั่นจักรยานมาแล้วนะคะ ถึงแล้ว เต็นท์น้อยเฮา พู้นไฟระยิบระยับพู้น นี่ ฮอดเต็นท์น้อยเฮาแล้วค่ะ เต็นท์น้อยของเรา เดี๋ยวพ้อกันมื้ออื่นเช้าค่ะ